น้องชายแนะนำตัวหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์ครับ
ครับวันนี้ต่อยคู่สี่นะเอ้ยคู่สามคู่สามเจอกับหนึ่งอุบล
ครับ
ออัจฉริยะไม่เคยเจอมาก่อน
ครับ
ผลงานของเราสามสี่ไฟต์หลังเป็นไงบ้างแพ้ชนะใครบ้าง
ก็ ชนะสมิงดำครับแล้วก็
ครับ สมิงดำฉอจรบุญ
ก่อนหน้านั้นก็แพ้ชายล่า
แพ้ชัยล่า
แล้วก็แพ้ชัยครับ
แพ้ชัยพลิกแพ้ที่
ไทย
อุทัยโอ้วันนั้นเป็นต่อสิบห้าหนึ่งนะเออแพ้นิดเดียว
ครับ
แต่ล่าสุดนี้ต่อยใครเนี่ย
ล่าสุดก็ชัย
อ๋อต่อยกับชัยแล้วก็ไม่ยังไม่ได้ขึ้นรายการที่ไหนเลย
ครับ
ซ้อมมากี่วันไฟนี้
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์อยู่ที่
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์ปกรณ์พรสุรินทร์ก็อยู่กับพวกแฟนฉันอยู่กับพวกภูมิใจไทยนะแล้วมีอีกไหมผู้ซ้อม
ครับ จะมีพวก ที่ยอดวิทยา
ยอดวิทยา
ดิบสังโคงก็นิวจอม
อ๋อ อ๋อก็มวยพี่หมาน้อยหลายคนเลยนะครับน้ำหนักตัววันนี้มาลดเท่าไหร่มาเหยียบตาชั่งครั้งแรกแล้วต้องลดเท่าไหร่
ปอนหนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งโอเคไหม
โอเค
ไม่มีปัญหาอะไรเนาะเรานี่ก็มวยซ้าย
ครับ
เตะซ้ายต่อยซ้ายฟันศอกบู๊ไปเรื่อย วันนี้เจอกับหนึ่งอุบลเขาก็เป็นมวยฝีมือระวังแผนไว้ยังไง
ตามเกมอะไร
ครับ เราดูจังหวะก่อนอาจจะไม่ได้มั่วละเรามีอัดฉีดจาก ผู้สนับสนุนของเราไหม
ตอนนี้ยังไม่ทราบ
ครับ แต่คงมีผู้ไฟเนาะ
ครับ
ใครสนับสนุนเราบ้างครับ
มีท่าน พรชัยครับ
ครับ
แล้วก็ท่านสสประกรณ์
อ่าครับ สองคนนี่ก็โอ้เหลือกินเหลือใช้แล้ว
ครับ
เราคนสุรินทร์เลยปะ
ครับ
อ่าฝากพี่น้องชาวสุรินทร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับ
ครับ
วันนี้ผมทำเต็มที่ครับ
อ่าวันนี้ถ่ายทอดทาง ทรูโฟร์ ยู นะคู่สามเกิดไหม
ครับ แค่นั้น
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับน้องชาย สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับน้องชาย
สวัสดีครับผมหนึ่งวนอชริยะครับ
น้ำหนักก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะหนึ่งอุบลน้ำหนักได้เท่าไหร่
ครับผม ร้อยสามสิบเอ็ดเวครับ
ลดเท่าไหร่วันนี้
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ลดเลยสบายๆ
ครับผม
การซ้อมการเตรียมตัว
ครับ
กี่วันครับ
ประมาณเดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่งอยู่ที่
ค่ายเด็ดรักครับ
อาอาจารย์สุรัตน์ดูแลนะวันนี้อาจารย์สุรัตน์มาไหม
มาครับเดี๋ยว
มา
ตามมาครับ
อืมแล้วผลงานเป็นไงบ้างหลังๆ
ก็แพ้เพชรพี่ลุงเรืองครับแพ้
ครับเพชรรุ่งเรือง
ครับผม
วันนั้นก็สมาคมปากใต้ปะ
ใช่ครับ
อ่าแพ้ไปนิดเดียวเอง
ครับผม
แล้ววันนี้เจอกับต้มยำกุ้ง
ครับผม
เคยเจอไหมตอนเด็กๆแผนการชกระวางไว้ยังไงขั้นต้น
ไม่เคยครับ เดี๋ยวเราดูเวทีครับ
เออแต่ทุกอย่างพร้อมหมด
พร้อมหมดครับ
อัดชงอัดฉีดล่วงหน้าเท่าไหร่เนี่ย
ก็จ่ายพวกพี่ก็ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นห้าหมื่นแล้วนะ
ครับผม
ยังไม่ทันไหว้ครูเลยถ้าชนะเอาไปเลยห้าหมื่นบาท
ครับผม
นะครับทุกอย่างพร้อม
พร้อมครับ
ร่างกายดีน้ำหนักไม่มีปัญหา
ครับผม
เราเป็นคนจากจังหวัดอะไรเนี่ย
จังหวัดนครราชสีมาครับ
อ้าวฝากแฟนมวยโคราชหน่อย
ก็ ผมฝากไว้น้ำใจครับเต็มที่แน่นอนครับวันนี้
ครับต่อยคู่สามปะ
คู่ตามครับ
อ่าคู่สามคู่ไฮไลท์เลยเจอต้มยำกุ้งนะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ